ฮ้อนก็ฮ้อนจะพามาอย่างแต่ละมือแต่ละเว้น เบิ่งดูเกือบก็ต้องได้ใส่แบบนี้มา ฮ้อนว่าสันเด้อเนี่ย ฮ้อนจนปวดหัว
เอากับพามาเบิงว่าพ่อใหญ่คำผานเราเฮ็ดหยังไปฮอดไสแล้ว บัดนี้ก็สิ พามึงไปบอกมันนี่ได้บัดนี้ปัว พามึงไปบอกพูนปวกสะก่อน เพราะว่ามือ นี่นะมันวันอาทิตย์ไปเลาะแล้วร้านเขาปิด ร้านผ้าเจ็ดสีกับปิด กูก็คาแต่ยากก่อเด้อล้นหลามเลยเฮ็ดสมหมูเนี่ยกูก็เลยสิพามึงออกมาบอกเพิ่นไว้สะก่อน
บ่แม่นเพิ่นโกรธกริ้วแล้วบ่หั่นน่ะบ่แม่นเพิ่นโกรธยังไงแล้วบ่เดี๋ยวเพิ่นก็
โกรธก็อย่าสิกินตัวสิมา ใจเจ้าของ
กระทืบเท้าใส่เจ้าเด้อแม่ข่อยย้าน
เอาก็สิไปบอกดีๆนี่ล่ะ
ไปบอกเพิ่นเดี๋ยวโลดสินั่งถ่ายอยู่นี่ย้าน
ไปเป็นหมู่กูย่าน
สิย้านอีหยังเจ้าของเป็นแต่ย้านก็พ้นปวกอีก
อีหาหยวกใส่มึงเอ้ย
ไปย่างน้ำหนาคนทิ้งลูกไปก่อนไปก่อน
เอามึงจะนั่งหนังอยู่อย่างเฮ็ดนี่มึงก็ไปพร้อมกันกับกูมันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
มาซะน่ะ โอ้ยาก
ยากน้ำอีปัวเว้ย
เบิ่งสุดเฮาดูได้สิไปเที่ยวกับหมู่
มันบ่เป็นหยังดอกใจสิล่ะ
จังใดก็ได้พามาให้มานาจังใดสุดกับบ่เข้ากันจักอย่างเฮ้ยฮอ
โอ้ย
ชูน
บอกก็คือสิบ่เป็นหยังดอกติเนาะเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์มื้อนี่
เพิ่นเอาเจ้าไปอยู่น้ำเด้อ
ฟ้าวเด้อนี่ โอ้ยบ่เอา
แต่อย่ามาเอาข่อยเด้อเอาแต่ยายคำป้อยไปโลด
มึงก็เว้าไปหลายป่อมันบ่แม่นมันเป็นบ่เป็นไปได้ดอกกันเป็นแบบนั้น
ป้าคือพ้นใหญ่คักแน่แท้แม่
คนใหญ่ยังว่า พักแถวนี้กูก็บ่เก็บดอกกูสิเศร้าเก็บมากูสิพามาบอกเพิ่น มา
บอกเพิ่นว่าหยังล่ะ
บอกเพิ่นมาจั่งซี้ไปพาโอบปอลูกสะใภ้นี่มาบอกมื้อนี้มันวันอาทิตย์ร้านเขาปิดเบิดร้านผ้าอันเจ็ดสีแล้วก็พวงมาลัยน่ะเขาบ่เปิดก็เลยมาบอกไว้
โอ้ย แม่ อ๋อปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวแห้งไปเหี่ยวซะก่อนเด้อถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่ไปก่อน
เอาเฝ้าไปเฝ้าไปโอ้ยหากินตับกินไตกินไส้กินพุงมึงเอ้ย
บ่ต้องยาก
สั่งป่อค่ะแก
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ลูกสิมาบอกไว้มืออื่นคอยสิมา ก่อนที่ออกมาหานี่ยายคำป้อยก็ไปล้อ เบิ่งเบิดตลาดแล้วเขาปิดนะ มืออื่นคอยสิพานางอบปอออกมา เอา มืออื่นสิไปซื้อแล้วสิพานางโอปอออกมาสิฟ้าวเคลียร์การเคลียร์งาน
แม่จริงวะ
ยัง
หรือมึงจะกินตัวกูอีกอีคำป้อย
บอกขีดตัวจังได้สิขีดตัวเดี๋ยวนี้สร้างเว้าสร้างว่าเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเอามึงไปอยู่นั่นเด้ มึงอยากไปอยู่นั่นกูบ่
ว่ากันเว้าจังสั้นก็บ่ได้กินเนื้อกันวางสั้นน่ะ
กูชูนแล้วเด้กูชูนแล้วเด้กูอยากกินลาบเลือด
โอ้ยหากินตับกินไตมึง จะเป็นโปรดเป็นเหลียเนาะ
ไปอันลานมันยังมันรีบไปฮอดทีบได้วันนี้มันลงป่าลงดงไปฮอด5 กิโลแล้ววะ ขับไปอยากกินลาบเลียนแล้วนะขับไปฟ้าวหมานะ